ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะ พระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ พี่น้องนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการส่งการบ้านนะคะ นักศึกษาวิชชารามทุกหลักสูตรค่ะ มาร่วมส่งการบ้านกันวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ตรงกับวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พวกเราเหล่านักศึกษาสถาบันวิชชารามนะคะ มาร่วมส่งการบ้านที่พวกเราได้ภาคเพียรเรียนรู้ไปและนำไปปฏิบัติค่ะ ดิฉัน ดรนิตยาพรสุรสายค่ะ ชื่อเล่นว่านิดหน่อย ชื่อทางธรรมว่าน้อมพรฟ้า เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม เป็นรองประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ เป็นรองวิชาธิการบดีสถาบันวิชชารามนะคะ และก็ยังเป็นนักศึกษาอริยปัญญาโทหลักสูตร ของสถาบันวิชชารามเราด้วยนะคะ ก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับพี่น้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เรายังมีพี่น้องที่จะมาร่วมรับการบ้านกับพวกเรานะคะ ไปที่ต่างประเทศก่อนนะคะ เชิญออนวิภากล้าในธรรมนะคะ พี่น้องตัวแทนของเครือข่ายต่างประเทศค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนด้วยความเคารพยิ่งค่ะ คารวะครูทุกท่านนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ออนวิภากริฟฟิตนะคะ ชื่อทางธรรมกล้าในธรรมกล้าจนค่ะ อายุ ห้าสิบสาม ปีจิตอาสาสวนป่านาบุญหกต่างประเทศ ออนอยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ค่ะ ออนจบการศึกษาปริญญาตรีค่ะ แล้วก็ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาของสถาบันวิชชาราม ปีนี้นะคะ ปีที่สามแล้วค่ะ ค่ะ ออนก็รู้สึกยินดีมากเลยนะคะ วันนี้ตอนที่ตื่นนอนขึ้นมานะคะ ก็เออพอรู้สึกตัวว่าตัวเองตื่นแล้วก็รู้สึกเออสร้างจิตที่มีความยินดีค่ะ วันนี้สร้างจิตที่มีความยินดีแต่เช้าเลยว่าเออ เรารู้สึกเออเรายินดีจังเลยเนาะเราก็ได้ ยังมีชีวิตอยู่อีกวันนึง <laughs> ที่จะได้มาตื่นขึ้นมาทำความดี ก็เลยบอกว่าเออวันนี้เนาะมีอะไรเข้ามาก็จะยินดี ยินดีรับนะคะ ยินดีให้หมดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่ากุศลหรืออกุศลที่เข้ามา วันนี้ก็ทำจิตที่พร้อมที่จะยินดีในกับทุกๆสถานการณ์ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ นอกจากออนวิภาแล้วนะคะ ก็ยังมีพี่น้องของเราที่มาร่วมทำรายการเบื้องหลังนะคะ มีชุนจางคลายนะคะ ภารกิจของชุนคืออะไรคะ มาเล่าให้พี่น้องฟังด้วยค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งครับ คารวะเคารพทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาวิชารามทุกท่านครับ ครับผมพิเชษฐ์บุญวิรุณหรือชุนจางคลายนะครับ วันนี้ก็จะมาทำหน้าที่เป็นผู้บันทึกวิดีโอ เพื่อเป็นวัตถุดิบในการทำสื่อนะครับ คือเราจะนำ วิดีโอนี้ไปทำการตัดต่อเป็นคลิปสั้นๆลักษณะเป็นไฮไลท์เป็นโฆษณา นะครับแล้วก็ไปเผยแพร่ในช่องหมอเขียวทีวี เพื่อที่จะทำให้มันเกิดการเชื่อมโยงไปถึง ยูทูป อีกช่องหนึ่งของของสถาบันวิชารามคือช่องวิชาราม Channel นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในช่องวิชาราม Channel เนี่ย มีการบ้านของพี่น้องที่ส่งกันมาตลอดหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีอยู่แบบเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าพี่น้องอาจจะยังไม่ค่อยทราบข้อมูล แล้วก็ไม่ค่อยมีคนได้เข้าไปเข้าไปดูกันนะครับ ก็เลยเราก็เลยจะเหมือนกับทำ ทำคลิปเชื่อมโยงเพื่อเพื่อโปรโมทเพื่อให้คนรู้คนเห็นได้เข้าไปดูกันบ้างนะครับ ครับก็กำลังทำหน้าที่ในส่วนนี้แล้วก็ผม พอดีเมื่อ สองสาม วันก่อนได้ยินพูดกันถึงว่าหลักสูตรหกเดือนเนี่ย หลายคนครบครบกำหนดแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างที่จะเตรียม เรียกว่าประเมินผลแล้วก็ทำการจบอะไรเนี่ยครับจบการศึกษาพอดีผมได้ฟังพี่น้องบางท่านที่มาส่งการบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่าอันนั้นเน่ยเขาจบแล้วนะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับคุณนิตยาวันก่อนคุณนิตยามาเนี่ย เรื่องที่คุณนิตยาเล่าว่า เขาเล่นบาสกับ อดีตพ่อบ้านแล้วก็ลูกนะครับแล้วก็ เขาหัวเราะออกมาแบบอย่างเบิกบานจนจนคนในครอบครัวทั้งพ่อบ้านแล้วก็ลูกอึ้ง อึ้งแบบว่าเฮ้อ คือไม่เคยหัวเราะมาเป็นเวลาหลายปีเนี่ยนะครับ อันนี้ครับผมคิดว่าอันนี้มันคือ ในความรู้สึกผมมันคือสัมฤทธิผลทางการศึกษา อันแท้จริงของสถาบันวิชารามนะครับ มันมีค่ายิ่งกว่าประกาศนียบัตรใดๆ นะฮะ เออเราได้สิ่งนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าประกาศนียบัตรเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยอะ สำหรับผมนะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้แต่ได้สิ่งนี้เนี่ยมันติดตัวยั่งยืนข้ามภพข้ามชาตินะฮะเป็นสิ่งยิ่งใหญ่แล้วก็ เรา เราก็จะรู้ว่ามันมัน มันทรงคุณค่ามากแล้วเราก็จะหวงแหนแล้วเราก็จะปฏิบัติต่อเนื่องต่อไปให้ดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เป็นความประทับใจครับก็เล่าสู่กันฟังขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะชุนพี่น้องเรามีทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเข้าไปติดตามใน สถาบันวิชารามที่เป็นช่องทางของเว็บไซต์ด้วยนะคะเราก็จะได้ไปเจอข้อมูลของเราที่พวกเราส่งการบ้านมาแล้วจะไปดูที่ไหนเนี่ยบางท่านอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะเราคงถือโอกาสที่เดี๋ยวให้พี่น้องเข้ามาเยอะๆก่อนนะคะเราจะ ประชาสัมพันธ์ให้รู้ช่องทางส่วนนี้ไปด้วยนะคะเพราะว่าถ้าพี่น้องอ่ะเหมือนการเข้าห้องเรียนไงคะช่วงต้นอาจจะมายังไม่ครบไม่เยอะอย่างเงี้ยยังไม่ครบก็รอเพื่อนก่อนแล้วก็พี่น้องจะได้ชี้แจงจะได้แนะนำช่องทางการเข้าไป สืบค้นข้อมูลไปรับข้อมูลของเราด้วยนะคะค่ะ ดร.ผุษดีเจริญไวยเจตอยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำค่ะตอนนี้ก็มาร่วมรับการบ้านกับพวกเราเชิญค่ะ อ่าเปิดไมค์ไปก่อนนะคะแตะได้เลยค่ะ นะคะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะผุษดีเจริญวัยเจตชื่อทางธรรมมั่นมิ่งบุญนะคะ เอ่อเป็นนักศึกษาอริยปัญญาโทสถาบันวิชาราม แล้วก็ลงทะเบียนหลักสูตรประกาศนียบัตร แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกหลักสูตรหกเดือนด้วยค่ะนะคะ ก็มีสิทธิ์จบนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำส่ง Google Form นะคะ ก็ รู้สึกดีนะคะที่เรามีการประเมินผลเป็นระยะระยะค่ะนะคะ การประเมินผลตัวเองเป็นระยะระยะเนี่ยก็จะช่วยให้เราได้ทบทวนที่ยิ่งใหญ่ขึ้นจริงๆการส่งการบ้านทุก ทุกสิบห้าอ่าเขาเรียกว่าทุกอะไรนะคะทุกสิบห้าวันเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าจะทำให้เราเนี่ยได้ทบทวนมากกว่าปกตินะคะเพราะปกติเราทบทวนแต่ละวันเนี่ยเราก็จะคุยกับเราคนเดียวนะคะแต่พอเราจะต้องคุยกับหลายคนมากยิ่งขึ้นเนี่ย การทบทวนความละเอียดในการที่พูดจาสื่อสารให้รู้เรื่องเนี่ยนะคะมันก็จะมีมากขึ้นมันก็ทำให้เราคมชัดในประเด็น แล้วพอเราเห็นความสำคัญของการที่อ๋อมันหกเดือนนะ ช่วงเวลาของหกเดือนเนี่ยมันมีอะไรเนาะที่มันเป็นเรื่องที่เด่นของเรา มันก็จะทำให้เราทบทวนละเอียดยิ่งขึ้นเหลี่ยมมุมมันก็จะชัดขึ้นนะคะกระบวนการในการเขาเรียกว่าคมชัดแม่นประเด็นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่ะเป็นการเรียนรู้นะคะเพราะนั้นกระบวนการในการสอบหรือการส่งการบ้านแต่ละครั้งนะคะมันคือเพิ่มความประสบการณ์ในการลดละเลิกกิเลสของเราค่ะก็ ดีใจนะคะที่เราจะได้ ร่วมประสบการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะนอกจากดร.ผุษดีแล้วนะคะยังมีพี่น้องเราที่ทำงานเบื้องหลังอีกท่านหนึ่งนะคะ กุ้งประภัสสรค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กับลุกค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อกุ้งประภัสสรวาลีอายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ เป็นจิตอาสาสวนป่านาบนหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอยู่กรุงเทพค่ะ คือสมัยก่อนนะคะ กุ้งจะเป็นคนที่ขี้กลัวมากๆเลยค่ะ ในการส่งการบ้านนะคะ เป็นคนขี้เกียจไม่ยอมส่งอะค่ะ คือถ้าไม่ถึงที่สุดอะค่ะ แต่ก่อนเวลาส่งการบ้านเราต้องมาหน้าชั้นใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องมายุแบบต้องมาสอบอะค่ะ คือกว่าจะออกไปได้เนี่ย นานมากเลยอะค่ะ จนเหมือนกับคล้ายๆแบบต้องสู้กันเยอะอะค่ะ แล้วจนกระทั่งพอมีออนไลน์อะค่ะ ก็จะต้องทำนู่นทำนี่แล้วก็ต้องมาสอบ แล้วก็มีให้ไปเป็นพิธีกรด้วย ก็รู้สึกว่าก็ยังกลัวอยู่อะค่ะ ตอนหลังเนี่ยค่ะ พอมารับหน้าที่จดบันทึก ตัวเองก็ความกลัวค่ะ มันไม่ได้ว่ากำจัดได้ง่ายๆอะค่ะ กำจัดไปแล้วมันก็มาใหม่ แล้วก็สู้กันอีก แรกๆที่มาค่ะ ก็เหมือนกับว่าฟังฟังเสร็จก็อยากตอบ ลึกๆก็ยังมีกลัวอยู่ แต่พอเรามาฟังพี่น้องเรื่อยๆอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันเป็นพลังเหนี่ยวนำ จนกระทั่งวันหนึ่งอะค่ะ ไม่ใช่วันหนึ่งอะค่ะ จนทุกวันนี้อะค่ะ มีความรู้สึกว่า เอ้ย ตัวเองอยากสอบทุกวันเลยที่ที่ได้ฟังอะค่ะ ก็เลยบอกว่าตรงนี้เป็นแรงเหนี่ยวนำอะค่ะ การที่เรามาฟังอะค่ะ มันจะเพิ่มความกล้าให้เราอะค่ะ สำหรับพี่น้องอะค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยยกมือเลยอะค่ะ ลองมาฟังทุกวันดูนะคะ แล้ววันหนึ่งอะลองยกมือดูอะค่ะ เมื่อเรากล้าแล้วอะค่ะ มันก็จะทำให้ตัวเราเปลี่ยนไปอะค่ะ จากที่เราไม่อยากจะสอบอะค่ะ เราอาจจะมีความรู้สึกอยากสอบทุกวัน แต่ก่อนตอนจดบันทึกก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมพี่น้องบางท่านนี่มาสอบทุกวันเลย วันนี้เข้าใจแล้วอะค่ะ การที่พี่น้องได้มาฟังอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ เอ้ย พอฟังปุ๊บเราก็ไปจับกิเลสนะคะ เดิมตัวเองก็เป็นคนไม่จับกิเลสนะคะ จับช้าหรือเฉย เคยคุยกับพี่น้องอะ เวลาจับกิเลสสมมติเราเหตุการณ์ผ่านไปแล้วอะ บางทีวันหนึ่งเราค่อยมานั่งคิด ซึ่งพี่น้องบอกไม่ได้นะ เวลาเจอปุ๊บอะ ต้องหยุดทุกอย่างเลยนะ ต้องจับมันเลย วินาทีนั้นนะคะ เราจะจับเขาเขาได้เร็วมากอะค่ะ ก็เหมือนกระโจนอะ เห็นปุ๊บอะ เราต้องวิ่งวิ่ง ถ้าเขาวิ่งเราต้องวิ่งตาม แต่ถ้าเขาวิ่งไปห้าร้อยเมตร แล้วเราวิ่งตามเนี่ยบางทีเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะค่ะ ค่ะ ก็อยากแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกยินดีนะคะ ที่ได้มาร่วมทำหน้าที่อะค่ะ ถึงแม้จะเป็นเบื้องหลังอะค่ะ แต่รู้สึกว่ามีความสุขอะค่ะ กับการที่ได้มา เอ่อ รับหน้าที่นะคะ จดบันทึกอะค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ยกมือนะคะ วันนี้นะคะ ยกมือได้เลยอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง ยังน้อยอยู่นะคะ เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายอะค่ะ ที่ท่านยกมือหลังๆนะคะ อาจจะต้องไปสอบในครั้งหน้าค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะ ยังมีเครือข่ายภาคกลางนะคะ กิ่งแก้วประทีปบุญมาร่วมรับการบ้านกับพวกเราในวันนี้ด้วยค่ะ เชิญกิ่งแก้วค่ะ
กราบเคารพท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องครูและพี่น้องนักศึกษาทุกท่านค่ะ หญิงแก้วฉัตรมณีวัฒนานะคะเป็นนักศึกษาอริยปัญญาโทนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเอง <coughs> ก็เข้ารับการอบรมนะคะหลักสูตรแพทย์วิถี ธรรมค้ำจุนโลกนะคะตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งแล้วนะคะอยู่ในกระบวนการตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งค่ะแต่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแต่ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ ไปตรวจสอบดูค่ะการลงทะเบียนไม่ได้สำเร็จค่ะไม่มีชื่อตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะรอบนี้ค่ะตัวเองก็คงจะ เขาเรียกว่าอะไรคะส่งเรื่องขอจบไม่ได้นะคะก็คงจะต้องเป็นรอบต่อไปเราก็มาพิจารณาดูตอนแรกเราก็รู้สึกว่า มันจะได้จบรุ่นหนึ่งนะเพราะเราเป็น อาสาแพทย์วิถีธรรมแล้วก็อยู่ในขบวนการแต่แรกนะคะ แต่เราก็มาคิดดูว่าโอ้ขอบคุณจริงๆที่การลงทะเบียนเนี่ยไม่เรียบร้อยไม่สำเร็จเรียบร้อยทำให้เรา วางใจค่ะนะคะมีบางท่านเนี่ยนะคะหลังจากนี้ต่อไปอาจจะมีบางท่านว่า อาจจะมีประสบการณ์เดียวกันนะคะว่าอ๋อเราก็ลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะ แต่เราอ่ะก็ยัง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะแล้วเราจะไปจบรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ด้วยกันนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะให้น้องได้วางใจนะคะ จบรุ่นไหนนะคะ ความรู้เนี่ยค่ะก็อยู่กับเราเสมอนะคะการที่เราได้ใบประกาศหรือไม่ได้ใบประกาศนะคะแต่การที่เราได้มาเรียนรู้เรื่องราวดีๆนะคะมันมันคุ้มแล้วกับการที่เราได้เข้าซูมนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านและก็รู้สึกยินดีนะคะที่วันนี้ก็จะได้มาติดตามนะคะเหมือนกับเป็นเรื่องราวนะคะการ ลดกิเลสการพึ่งตนโอ้หลายเรื่องเลยนะคะของพี่น้องค่ะอนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ มีพี่น้องถามว่า ถ้าจบแล้วจะยังไงต่อคะ หยุดให้เอ่อจะเรียนรู้ต่อได้ไหมคะ การเรียนรู้ของเรา
โอ้จบ <laughs> จบ
เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะค่ะ
ใช่ค่ะจบแล้วก็เรียนรู้ต่อค่ะตัวเองก็จบมาหลายปีแล้วนะคะก็ยังเรียนรู้อยู่นะคะเรียนมาสิบห้าปีก็ยังรู้สึกว่ามีอีกหลายอย่างที่ยังไม่รู้นะคะก็ เรียนรู้ไปตลอดชีวิตค่ะ สิ่งที่เข้าเข้ามาหาเราตลอดชีวิตนะคะ
ค่ะ ถือว่าถ้าจบหลักสูตรนี้เราก็ยังมีหลักสูตรใหม่ให้เรียนนะคะ พี่น้องก็เรียนต่อเนื่องไปนะคะ สรุปสุดท้ายก็คือเราก็ได้ประโยชน์ตนนะคะ แล้วเราก็จะเรียนรู้ทั้งในชาตินี้ชาติหน้าและชาติอื่นๆสืบไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องที่รอส่งการบ้านเรายกมือพึบกันเลยนะคะ ท่านแรกค่ะอาแน่งน้อยชัยดีเชิญได้เลยค่ะ ต่อด้วยอาธรรมกรนะคะ และก็กุ้งประภัสสรค่ะ
พอดี
เชิญค่ะ
ส่งอะค่ะ ยกมือขอโคโค้ชค่ะ
อ๋อค่ะ เปลี่ยนสีมือด้วยค่ะ